วันนี้จะมานำเสนอวัฒนธรรมการทักทายและสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศจีน กลุ่ม Made In China ครับ จุดประสงค์ เรียนรู้วัฒนธรรมการทักทายในจีน สอง สำรวจสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ สาม ฝึกใช้ภาษาจีนในชีวิตประจำวัน
สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ สถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจในจีน กำแพงเมืองจีน พระราชวังต้องห้าม หอเทียนทาน เมืองโบราณลี่เจียง เทศกาลน้ำแข็ง ฮาร์บิน สถานที่ท่องเที่ยว ก็มีกำแพงเมืองจีน พระราชวังต้องห้าม หอเฉียงทาน
ประเพณีหรือที่มา ความเป็นมาของสถานที่ หนึ่ง สถานที่เก่าแก่หลายแห่งมีประวัติยาวนาน สอง เป็นสัญลักษณ์วัฒนธรรมของจีน สาม มักจัดเทศกาลที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั่วโลก
ค่ะ วัฒนธรรมการทักทายของคนจีนนะคะ วิธีการทักทายนะคะ ก็จะพูดคำว่าหนีห่าว หนีห่าวนะคะ แปลว่าสวัสดีค่ะ แล้วก็มักจะจับมือหรือพยักหน้าให้กันค่ะ จะไม่เอามือขึ้นนะคะ ขึ้นมาพนมนะคะ เนื่องจากไม่ใช่วัฒนธรรมของจีนค่ะ การแสดงความเคารพผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าผู้ที่มีอายุสูงกว่าเนี่ย ใช้การโค้งเล็กน้อยค่ะ ประโยคภาษาจีนพื้นฐานใช้ในการท่องเที่ยวค่ะ หนึ่ง หนีห่าว แปลว่าสวัสดี สอง หนีห่าวมา แปลว่าคุณสบายดีไหม สาม เสี่ยเสี่ย แปลว่าขอบคุณ สี่ ตุ้ยปู้ฉี แปลว่าขอโทษ สีโสเจียนใจนาหลี แปลว่าขอโทษ ห้องน้ำอยู่ที่ไหน 我是游客 ฉันเป็นนักท่องเที่ยว 不可要少钱 อันนี้ราคาเท่าไหร่ 可以我骗吗 ฉันถ่ายรูปได้ไหม我不会说中文 ฉันพูดภาษาจีนไม่ได้ หนิงปัง我一下 แปลว่า กรุณาช่วยฉัน
สรุป จีนมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามและหลากหลาย สอง วัฒนธรรมการทักทายเป็นมารยาทสำคัญ สาม ภาษาและประโยชน์พื้นฐานช่วยให้นักท่องเที่ยวสื่อสารได้ง่ายขึ้น
ข้อที่จะนำเสนอนะคะ หนึ่ง อาหารที่น่าสนใจ ประวัติที่มาที่ไปค่ะ สอง วัฒนธรรมการรับประทานอาหารและวัฒนธรรมการรับประทานอาหารที่ร้านอาหารค่ะ หรือว่าที่จัดเลี้ยงค่ะ สาม นะคะ ภาษาในชีวิตประจำวันที่ใช้กับการกินค่ะ น่าสนใจนะคะ ก็จะมีเกี๊ยวจีนค่ะ เกี๊ยวจีนนะคะ เป็นอาหารประจำเทศกาลตรุษจีนค่ะ กินเพื่อเสริมโชคลาภค่ะ มีต้นตำรับในสมัยราชวงศ์ฮั่น จากหมอจางจงจิงค่ะ รูปร่างของเกี๊ยวนะคะ เขาก็เชื่อกันว่าคล้ายเงินตำลึงโบราณจีนค่ะ สื่อถึงความมั่งคั่งค่ะ มักทำร่วมกันในครอบครัวนะคะ ถือเป็นสัญลักษณ์ของความสามัคคีค่ะ โดยวิธีทำนะคะก็จะนำแป้งนะคะนำแป้งบางนะคะ ห่อไส้หมูผักหรือกุ้งค่ะ จากนั้นนะคะนำไปนึ่งหรือต้มนะคะ มีทั้งแบบนึ่งหรือแบบทอดและต้มค่ะ ค่ะ อาหารจีนยอดนิยมอื่นๆนะคะ ก็จะเป็นเป็ดปักกิ่งค่ะ อาหารชั้นสูงจากปักกิ่งนะคะ หนังกรอบเนื้อนุ่ม เสิร์ฟพร้อมแป้งซอสและต้นหอมค่ะ ต้องใช้เทคนิคการอบพิเศษค่ะ ใช้เวลาเตรียมหลายชั่วโมงค่ะ สองนะคะหม้อไฟจีนค่ะ หรือว่าฮอตพอตค่ะ เป็นกิจกรรมทางสังคมจุ่มเนื้อผักเส้นลงในน้ำซุปที่เดือดค่ะ มีหลายสไตล์ค่ะ เช่นเสฉวนก็จะเผ็ดค่ะ กวางตุ้ง น้ำใสค่ะ แล้วก็ปักกิ่งนะคะ ก็จะเป็นรสชาติกลางๆค่ะ ค่ะ ข้าวผัดหยางโจวนะคะ ก็เป็นข้าวผัดสูตรเมืองหยางโจวค่ะ ใส่แฮม กุ้ง ไข่ ถั่วลันเตานะคะ แล้วก็เป็นอาหารที่มีสีสันสดใสค่ะ รสชาติเข้มข้น เป็นข้าวผัดต้นตำรับจากจีนแท้ค่ะ
อาหารก่อน ห้ามปักตะเกียบลงชามข้าว เพราะเหมือนการเซ่นไหว้บรรพบุรุษ การแบ่งอาหารควรใช้ตะเกียบกลาง ไม่ใช่ตะเกียบของตัวเอง การตักให้อาหารให้ผู้อื่นถือว่าเป็นการแสดงความมีน้ำใจ มารยาทในร้านอาหารจีน เวลากินเลี้ยงผู้เชิญจะเป็นผู้เลือกอาหารและจ่ายเงิน แขกควรรอให้เจ้าภาพเริ่มก่อน การยกแก้วแล้วพูดคำว่า กันเปย แปลว่าดื่มให้หมด ร้านอาหารจีนดั้งเดิมอาจเสียงดังไม่ถือว่าเสียมารยาท ไม่ควรตักอาหารหลายคำพร้อมกัน อย่ายื่นชามข้าวให้ผู้อื่นด้วยมือเดียว ถือว่าไม่สุภาพ
ประโยคภาษาจีนพื้นฐาน พร้อมคำอ่านและคำแปล หนีห่าว ควานชิงกวนหลิน สวัสดี ยินดีต้อนรับ ชิงเหวินจีเหว่ย ขอถามว่ามากี่ท่าน จิงชั่ว เชิญนั่ง 我要点菜 ฉันต้องการสั่งอาหาร 有什么推荐吗 มีอะไรแนะนำไหม 我要这个 ฉันเอาอันนี้ 请给我一杯水 ขอแก้วน้ำหนึ่งแก้ว 好吃 อร่อยมาก 买单谢谢 คิดเงินด้วยครับ ขอบคุณครับ 再见 ลาก่อน สรุป อาหารจีนมีความหลากหลายและมีความหมายทางวัฒนธรรมสูง สอง มารยาทบนโต๊ะอาหารแสดงถึงความเคารพและเอื้อเฟื้อ สาม การเรียนรู้ภาษาจีนขั้นพื้นฐานช่วยให้เข้าใจวัฒนธรรมและสื่อสารได้ดียิ่งขึ้น สี่ อาหารเท่ากับชีวิต วัฒนธรรม และสายสัมพันธ์ของชาวจีน ขอบคุณครับ